สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านพบกับผมหม่อม Siam Survey นะครับผม ตอนนี้ผมอยู่บริเวณ ทางเท้าเนาะที่ ด้านหน้าห้าง MBK นะครับผม ข้างหน้านี้เป็นสี่แยกประทุมวันนะครับนี่ฮะ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปรับชมภาพบรรยากาศงาน DinosaurKingdom นะครับผม ก็เป็นการจัดแสดงงาน ไดโนเสาร์นะครับ จากสวน ไดโนเสาร์พัทยา งานมีตั้งแต่ 11 ถึง 24 มีนาคม 2568 นะครับผม ก็เห็นว่าจะมี T-Rex ยักษ์สูงกว่า 12 เมตรเลย ตื่นตาตื่นใจจริงๆ ภาพและบรรยากาศจะเป็นเช่นไร ติดตามรับชมไปพร้อมกันเลยนะครับ นี่ฮะตอนนี้ผมกำลังจะหายนี่ฮะคุณผู้ชมเจอเลยด้านหน้านี่เลยนี่ฮะ ตามผมมาเลยนะครับนี่ฮะ ก็ทางด้านนี้เป็น MBK Center เห็นไหมครับผมนะด้านบน นี่เราก็จะ มาทางนี้เลยนะครับเดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยว นี่ฮะจากป้ายตรงนี้เนาะนะครับผมนี่เราก็มาทางขวามือเลยนี่ฮะอยู่ขอบด้านนอก ห้างนี่เองนะครับผมเนี่ยก่อนเข้าไปนะเดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมดู information นะครับผม ว่ามีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจบ้างเนาะนี่ครับผมก็ ป้ายของการจัดงานนะครับ MBK Center Dinosaur Kingdom นะครับผม 11 ถึง 24 มีนาคมนี่ฮะ ก็รายละเอียดตามนี้เลยนะครับผมนี่ฮะ นี่ก็จะมีการจัดแสดงโชว์ไดโนเสาร์ด้วยนะครับผมนี่ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศด้านในด้วยกันเลยนะครับผม นี่ นานๆเราจะได้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ทีนึงเนาะคุณผู้ชมนะตัดสลับกับงานอาหารเนาะผมถ่ายมาเยอะแยะมากมายอ่ะครั้งนี้เดี๋ยวผมจะมา ชมในส่วนของไดโนเสาร์กันบ้างนะครับผมนี่ฮะ นี่นะครับผมก็ตามนี้เลยปะ แหมเมื่อกี้ผมเลี่ยงคนนะเพราะว่ามี แขกที่สนใจนี่ฮะนี่เป็นซุ้มทางเข้างานนะครับคุณผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศด้านในเลยนะครับว้าว ก็สวยงามนะครับผมนี่ให้คุณผู้ชมดู ทางด้านนี้ก่อนซ้ายมือเห็นไหมก็จะมีไดโนเสาร์ที่แบบ ผงกหัวได้ด้วยนะฮะนี่ฮะถือว่ามีอ้าปากได้ด้วยนะคุณผู้ชมเนี่ยตัวกลางเห็นไหม นี่ฮะ ก็ ตัวซ้ายมือสุดนี่มีผงกหัวนะครับตัวกลางนี่มีแบบ พังงาปากนะ <laughs> นี่นะฮะนี่แม่คลายเครียดจากการทำงานเนาะก็ถือว่าเป็นสีสันดีมากนะครับผมนี่ฮะ โอ้ตรงมือนี่ ตรงเหมือนกับมีสั่นๆด้วยนะคุณผู้ชมนะเห็นฮะเห็นนะ เนี่ยฮะมีสั่นๆด้วยนะครับผม นี่ก็ ถือว่าตื่นตาตื่นใจนี่แค่ 2-3 ตัวนะครับผมด้านในก็ยังมีอีกเพียบเลยมากมายเลยนู่นเห็นไหมเนี่ยฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวหันให้คุณผู้ชมดูแม่ตัวนี้ก็สวยงามนะครับผมนี่ฮะก็ถือว่าใหญ่โตเลยนะครับผม นี่ฮะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเนาะมาถ่ายรูปกันบริเวณนี้ด้วยนะครับผมนี่ฮะ โอ้โหตรงนี้เป็นมีปากเป็นปากแบบปากสั่นๆด้วยนะ สวยงามไหมครับผม นี่นานๆเราจะได้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้สักทีหนึ่งนะครับคุณผู้ชมนะนี่ฮะ นี่ไปถึงนู่นเลยนะครับเห็นไหมฮะเนี่ยเดี๋ยวเราจะขอเจาะ detail กันหน่อยนะครับผมนี่ เจาะ detail กันนิดนึงด้านหน้าด้านล่างนี่เป็นป้ายนะครับผมว่ามาจากสวนไดโนเสาร์พัทยานะครับผม นี่นะครับผม เดี๋ยวขอหันสวยๆหน่อยนะให้คุณผู้ชมเห็นบรรยากาศนะครับผมนี่ฮะ ก็ให้ดูกันเลยนะครับผมนี่ฮะ ขออนุญาตนะคุณผู้ชมจะได้เห็น layout ของบริเวณการจัดงานนะครับผมตั้งแต่ซุ้มที่เราเข้ามาเนี่ยนะครับผมให้เห็นซุ้มเลยเนาะนี่นะครับผมก็อยู่ขอบนอก ของห้างนะครับไม่ได้อยู่ในห้างเนาะนี่ผมจะหันหมุนไปทางขวามือให้คุณผู้ชมจะได้เห็นว่าอ๋อขวามือตรงนี้เป็นแยกปทุมวันนี่เองนะครับผมก็ นี่ตรงข้ามกับหอศิลป์เลย นะเผื่อท่านใดพาลูกพาหลานมาเนาะก็จะมีเด็กๆมา ด้วยนะนี่ขนาดเป็นวันทำงานเนาะครับถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับผมนี่ฮะ ถือว่า ตื่นตาตื่นใจเนาะ แหมตัวนี้แบบสายหางด้วยนะครับนี่ฮะ นี่ก็จะมีเด็กแล้วคนที่ให้ความสนใจมาพอสมควรนะครับผมโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่อ่ะเนี่ยฮะ แหมเด็กๆนี่คงชื่นชอบมากเลยนะครับผมเห็นแบบเนี้ยโอ้ด้านนี่มีตัวเล็กมีตัวลูกมันด้วยคุณผู้ชมนี่ผมเพิ่งเห็นนะนี่ให้คุณผู้ชมดูด้านนี้นี่เหมือนกับโห ถ้าเราไม่ได้ก้มลงก็จะไม่เห็นนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะนี่ฮะ มีตัวลูกมันอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผมนี่ ไป โอ้โหเนี่ยด้านบนคุณผู้ชมเห็นไหมก็จะมีเหมือนกับ ไดโนเสาร์ที่เป็นพันธุ์แบบบินได้นะครับผมนี่ก็จะมีอีกด้านนี้นะฮะนี่ฮะ นะครับผม แหม่เรียกว่า ตื่นตาตื่นใจถ่ายไม่ถูกเลยนะครับผมเนี่ยฮะ คุณผู้ชมครับนี่เดี๋ยวเราจะมาทางด้านนี้กันบ้างนะครับนี่ทางด้านซ้ายมือนี่ก็ถือว่าน่าสนใจนี่ฮะตัวนี้ ผมไม่แน่ใจนะว่าเรียกว่าตัวอะไรนะครับผมนี่ก็ถือว่า นี่เป็นแบบนี้เลยนะเมกำลังอ้าปากเลยเห็นไหมครับนี่ฮะ นี่ฮะ ก็จะมีต่างชาติเนาะให้ความสนใจนะครับมา เยี่ยมชมนะครับผมเนี่ย กันบริเวณนี้ด้วยนะครับผม นี่ตรงนี้ก็จะมีอีกหนึ่งชนิดนะครับของไดโนเสาร์โอ้โหนี่ แทบจะทุกตัวนี่ขยับได้นะคุณผู้ชมนะมีสายหางมีสายคอขยับปากต่างๆนะครับผม ก็ไม่ได้เป็นแบบ ปั้นทื่อๆไม่ใช่นะโอ้โหคุณผู้ชมเนี่ยนี่น่าจะยักษ์ใหญ่เลยมะเนี่ยทีเล็ก คุณผู้ชมเนี่ยทีเล็กกว่า12 เมตรเลยคุณผู้ชมนะอาจจะวัดความยาวจากหางจนถึงปากนะครับนี่ให้คุณผู้ชมดูเลยนะว่ามันจะมีการบอกนะครับผมว่าเป็น สายพันธุ์อะไรนะครับนี่ฮะ ทีเล็กนะโอ้โหแบบ ตะลึงเลยนะครับดูหางมันดิเห็นไหมไปถึงนู่นเลยนะครับเนี่ยฮะ ก็ นี่เดี๋ยวเราจะมาทางด้านนี้บ้างนะครับผมด้านนี้ก็จะเป็น Dino Walking นะครับผมเนี่ยฮะขี่ไดโนเสาร์เหมือนจริงตรงบริเวณนี้นะด้านนี้เป็น ให้น้องๆหนูๆนะมาเล่นทรายกันบริเวณด้วยนะครับผมนี่ฮะ ก็ขุดทรายกัน เพื่อ ฝึก นะครับความอดทนแล้วก็สร้างสรรค์นะครับทาง ผลงานทางศิลปะต่างๆเนี่ยด้านบน ว้าวนี่ฮะ โอ้โห นี่ตรงนี้เป็น นี่ฮะ แบบนี้สวยงามไหมครับผม ให้คุณผู้ชมดูตัวนี้นะ ก่อนที่เราจะ เข้าไป ชมในส่วนอื่นนะครับผม นี่ฮะขอมาตรงนี้สักเล็กน้อยนะครับผมเพราะว่าด้านบนนี้เรายังไม่ได้ถ่ายเจาะนะครับในส่วนของไดโนเสาร์ที่อยู่ด้านบนตรงนี้เห็นไหมฮะนี่ฮะ โอ้นี่เป็นพันธุ์อะไรเนาะนี่ เป็นกลางปีกออกมาแบบนี้เลยนะครับผม นี่ตรงนี้เป็นภูเขาจำลองนะครับด้านหน้าแล้วเนี่ยเนาะเห็นไหมฮะนี่ ขออนุญาตเก็บช็อตภูเขาจำลองสักนิดหนึ่งเนาะนี่ฮะ นะครับผม มีอ้าปากด้วยนะเนี่ยตัวนี้เห็นนะ โอเคประมาณนี้เนาะ มีที่ไหนบ้างไม่เอ่ยนะครับผมเห็นว่าจะมีในส่วนของสกายวอล์กตรง สะพาน ข้ามไปฝั่งนู้นด้วยนะครับผมนะฮะ ก็จะเป็นสายพันธุ์นะฮะขอเก็บตรงนี้สักนิดหนึ่งเป็น ซุนโนซอรัสนะครับเนี่ยใครรู้จักสายพันธุ์นี้บ้างนะครับซุนโนซอรัสนะนี่ ฮะโอ้โหก็ถือว่า คอยาว สูงสวยงามจริงๆแต่ผมตะลึงกับตรงนี้มากเลยนะฮะเป็น T-Rex แบบโอ้โหว้าวเลยอ่ะนี่คุณผู้ชมนี่ไฮไลท์เลยนะ เนี่ยใครมานี่ไม่ได้มาถ่ายกับตรงนี้ถือว่า มาไม่ถึงนะ เนี่ยฮะ ผมจะเก็บโดยรวมเลยนะครับผมว่ายาวแค่ไหนนะเนี่ยฮะให้คุณผู้ชมดูทั้งอ้าปากทั้งสายหางด้วยนะครับนี่ ครับ เป็นไงบ้างครับเนี่ยฮะ บรรยากาศของนี่เลยการจัดแสดง ไดโนเสาร์จากสวนไดโนเสาร์พัทยานะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายไปมากกว่านี้นะเดี๋ยวเราดูก่อนว่ามีส่วนอื่นอีกบ้างไหมเอ่ยนะครับผม ก็ ตอนนี้เราถ่ายแล้วเนาะตอนต้นคลิปนะครับผมนี่ฮะ ตอนต้นคลิปให้ดูอีกสักทีก็ได้เนาะนี่ฮะเผื่อท่านใดสนใจว่าจะมาร่วม Meet and Greet นะนี่ฮะให้ดูตารางของการ Meet and Greet ก็จะมีกิจกรรมทั้งหมดรอบละ30 นาทีมี3ช่วงเวลาบ่ายโมงบ่าย3โมงแล้วก็ 17 นาฬิกาเนาะนี่ฮะมี Meet and Greet ต่างๆนะครับผม ประมาณนี้ ด้านนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมโห นี่ฮะคุณชมเห็นนะตรงหางมันอะ แบบยาวจริงๆนี่ Amazing เลยอะ หมุนให้คุณผู้ชมดูโดยรอบเลยนะนี่ตรงนี้เป็น ถนนแล้วนะครับแล้วก็เป็น BTS สนามกีฬาแห่งชาติเนาะ เดินมาง่ายๆเลยขอบนอกด้านข้างเลยก็จะเจอบริเวณการจัดงานแล้วนี่ฮะ ให้ดูกันอีกสักทีแหมนี่ หางมีสายได้ด้วยนะชมนะ นี่ด้านนี้เป็นไดโนเสาร์ที่แบบ movement ได้แล้วก็เข้าไปนั่งได้แต่ว่าเป็นรอบเป็นรอบไปนะครับ สังเกตเห็นไหมด้านล่างนี่ก็จะเป็นล้อเนาะเป็นล้อให้น้องๆหนูๆมา ขึ้นขี่นี่ฮะ ขึ้นขี่ตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองก็ประคองไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไปเนาะเก็บไว้เป็นโมเมนต์ส่วนหนึ่งของความทรงจำนะครับนี่ฮะ นี่ประมาณนี้เลยด้านนี้ข้างในนี่ไม่มีอะไรแล้วนะครับนี่ฮะก็จะเป็นในส่วนของทางเข้าห้างเนาะนี่ฮะเราก็จะไม่เข้าไปถ่ายนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่งานเนาะนี่ฮะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปต่อในส่วนของ ที่สกายวอล์กนะก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะครับผมของการจัดแสดง บริเวณนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะนี่ฮะ เดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับไปดีกว่าเนาะให้คุณผู้ชมจะได้ดื่มด่ำ กับบรรยากาศแบบเต็มที่ เพราะว่า นานๆเราก็จะได้เห็นแบบนี้สักทีหนึ่งนี่ด้านนี้ก็จะเป็นโครงกระดูกไดโนเสาร์นะครับผมเนี่ยฮะให้ น้องๆหนูๆได้มาเอาแปรงมาปัดมาใช้ความคิดสร้างสรรค์ ทางหัวสมองนะครับผม ก็จะชื่อกิจกรรมก็คือ Fossil Dig Kit นะครับผมนี่ฮะ Fossil Dig Kit เลยนะครับผมก็นี่ฮะตรงนี้เลยนะครับไปเดี๋ยวเราจะย้อนกลับดีกว่านะครับผม เพราะว่าในส่วนอื่นก็ดูแล้วไม่น่ามีอะไรนะครับนี่ฮะ แหมขอเก็บช็อตตรงนี้สักทีคุณผู้ชมอะแบบตะลึงเลยคุณผู้ชมนะนี่ ใหญ่โตมากนี่โห เห็นไหม คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปต่อในส่วนอื่นกันเลยนะนี่ตรงนี้เป็น T-Rex เลยเรียกว่าตื่นตาตื่นใจมากเลยนะครับผมเนี่ยฮะ มาทางด้านนี้ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปในส่วนของสกายวอล์กนะนี่ฮะ ก็ ไปชม อีกด้านหนึ่งนะครับผมว่าจะมีสิ่งใดที่น่าสนใจบ้าง แล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันที่บริเวณสกายวอล์กเลยนะครับ คุณผู้ชมครับนี่เดี๋ยวเราจะขึ้นบันไดเลื่อนไปทางนี้เลยเนาะเพื่อไปชม ไดโนเสาร์อีกส่วนหนึ่งที่อยู่บริเวณสกายวอล์กด้านบนเนาะ นี่ ด้านบนตรงนี้นะฮะ นี่ก็จะมีสองส่วนนะครับผมที่ผมทราบข้อมูลมาเนาะ นี่ดูว่าจะ เป็นเช่นไรบ้างนะครับผม ก็เห็นแล้วนะครับคุณผู้ชมนะนี่ซ้ายมือนี่เลยนะครับผม พอออกมาจากด้านนี้ปุ๊บนะนี่เราก็จะเจอไดโนเสาร์เลยเนาะนะครับผมนี่ขอเริ่มถ่ายตั้งแต่บริเวณนี้เลยนะครับนี่ฮะ ก็จะมีป้ายต่างๆนะครับผมของการจัดแสดงนี่ฮะให้ดูป้ายชัดๆเลยนี่ฮะสวนไดโนเสาร์พัทยานะครับผมนี่ก็จะเป็น อาณาจักรไดโนเสาร์เคลื่อนไหวเสมือนจริงที่แรก และที่เดียวในพัทยานะเผื่อใครสนใจเนาะอยากจะไปเยี่ยมชมก็นี่รายละเอียดตามข้างล่างนี่เลยนะครับนี่ฮะมาดูกันตัวแรกเลยนะครับพิโร แรปเตอร์นะนี่ฮะ นี่อ่านผิดนี้ขออภัยนะครับผมพิโรแรปเตอร์ว้าวทำไมขนเป็นสีแดงอ่ะ หรือว่าเป็นอย่างนี้โอ้ ไม่เคย เห็นมาก่อนหรือว่าเป็นแฟนแต่งเป็นแฟนซีเฉยๆอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเผื่อใครท่านใดมีข้อมูลนะว่าไดโนเสาร์แบบเนี้ยเป็นมีขนสีแดงด้วยเหรอ อันนี้ผมไม่รู้ข้อมูลมาก่อนเลยนะคุณผู้ชมเห็นไหมนี่ฮะ โอ้โหนี่ ก็ถือว่าสวยงามนี่ให้ดูตรงนี้เลยก็ตรงนี้ด้านหน้านี้เป็นสี่แยกประทุมวันนะครับเนี่ยฮะมาเรามากลับกัน มาสู่ตัวนี้กันบ้างเนี่ยนะครับผมนี่ก็จะเป็นสวนไดโนเสาร์พัทยานะครับเนี่ยฮะ นี่ก็จะเป็นตัวนี้เลยนี่ฮะเป็นแผงคอเป็นแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมนะเห็นไหม สีเขียวสีแดงต่างๆนี่สวยงามนะครับผม ด้านนี้ก็จะเป็น เหมือนกับประมาณกิ้งก่ายักษ์อะเนี่ยเห็นไหม นี่สวยงามไหมครับผมว้าว แหมเรียกว่าถูกใจเด็กๆแน่นอนนะครับเผื่อท่านใดมีลูกมีหลานเนาะก็พามาบริเวณนี้เลยนะครับผม มาถ่ายรูปกับไดโนเสาร์ซึ่งนานๆนะจะยกมากรุงเทพเนี่ยคุณผู้ชมนะผมก็ถ่ายงานมาเยอะเราก็ยังไม่เห็นไดโนเสาร์ที่มีความสวยงามและยกมากลางกรุงแบบนี้ นี่ถือเป็นโอกาสอันดีเลยนะครับคุณผู้ชมนะใครมีลูกมีหลานเนี่ยมาเรียนเชิญเลยนะครับผมก็ 11-24 มีนาคมนะระยะเวลาในการจัดงานก็นานพอสมควรประมาณ 3 อาทิตย์ด้วยกันนะครับนี่ฮะก็ โอวิแรปเตอร์นะครับผมนี่สายพันธุ์นี่เลยโอวิแรปเตอร์แหมเหมือนเป็นประมาณเป็นนกแก้วมะ โอ้โหนี่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยว่าไดโนเสาร์มันจะเป็นอย่างนี้หรอ นี่ด้านนี้เหมือนกับจะเป็นตัวลูกมันนะครับเห็นไหมฮะนี่ โอ้มันเป็นเหมือนกับประมาณไก่มะนี่ฮะไก่ผสมกับนกอะไรประมาณเนี้ยนี่ คิดว่าเมื่อสมัยดึกดำบรรพ์น่าจะเป็นแบบนี้นะ นี่ โอ้แปลกตาดีมากนะโอ้ยนี่มีนี่ด้วยนี่มีเนี่ยนะนี่ มีแบบขยับนี่ด้วยนะแหมเมื่อกี้นี่ขยับแล้วเห็นนะคุณผู้ชมนะมันต้องรอจังหวะนะครับมีขยับแล้วมีสายหางมีสายปากด้วยเนาะ นี่ขยับแล้วครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะนี่ฮะ นี่ให้ดูหน้าชัดๆเลยนะฮะ เหมือนกับนกแก้วบวกไก่ อะไรประมาณนี้นะครับผมก็ดู แปลกตาดีนี่ฮะนะหันให้คุณผู้ชมดูนะครับผมนี่ตั้งแต่นู้นเลยที่เราเดินถ่ายมานะครับนี่ฮะก็จะเป็น ครึ่งหนึ่งนะครับของ การจัดแสดงก็จะเป็นแสดงไดโนเสาร์นะครับนี่ฮะเรามาต่อกันด้านนี้เลยนี่ ด้านนี้เป็นสายพันธุ์อะไรเอ่ยนะครับผมแรปเตอร์นะนี่ฮะตัวนี้แต่เป็นตัวลูกมันนะครับนี่ฮะ เป็นตัวลูกมันนะครับคุณผู้ชมมาเห็นไหมเนี่ยแรปเตอร์นะครับผม นี่แรปเตอร์ นี่ประมาณนี้นะครับผมเนี่ย แม่ชอบตรงขนมากเลยอ่ะเนาะ คือ เกิดมาในชีวิตผมก็ยังไม่เคยเห็นว่ามันจะเป็นแบบนั้นนะเนาะ นี่เอามาต่อตรงนี้เลยนะครับแหมอย่างนั้น กิ้งก่ายักษ์มาประมาณนี้แหละนะ นี่อันนี้อะไรเอ่ย ทูโอดอนนะนี่ฮะ ทูโอดอนเห็นไหมครับผมเนี่ย ป้ายนี้ชัดเจนนะว่าเราจะได้ทราบถึงเผ่าพันธุ์ของไดโนเสาร์ไปในตัวด้วยโอทูโอดอน นี่ครับ ก็ ด้านนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเป็นหมดแล้วนะนี่ฮะการผจญภัยเริ่มขึ้นแล้วนะครับ Adventure Start Now นี่ ให้เก็บสวยๆหน่อยคุณผู้ชมนะเนี่ยฮะก็ตั้งแต่ตรงนู้นเลยนะนี่ฮะที่เราเดินถ่ายมาก็จะเป็นบรรยากาศตามที่คุณผู้ชมเห็นนี่เลยนะครับผมเนี่ยฮะ นี่ฮะ ครับก็บรรยากาศ ของการจัดงานนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนะ DinosaurKingdom นะครับคุณผู้ชมก็งานมีตั้งแต่วันที่ 11 ไปจนถึงวันที่ 24 มีนาคม 2568 นะครับที่บริเวณห้างมาบุญครองเนาะก็มากันได้เลยชั้น G แล้วก็ ชั้นสกายวอล์กนะครับผมนี่ฮะก็จะเป็นไปตามที่คุณผู้ชมเห็นนี่เลยนะครับผมก็มาถ่ายรูปกันได้นะนี่ฮะนานๆจะมีการจัดแสดงแบบนี้ทีหนึ่งนะครับก็เดินทางได้ง่ายด้วย BTS ลงสถานีสนามกีฬาแห่งชาตินะแล้วก็ เดินมานิดก็ถึงเวรการจัดงานแล้วก็คงหวังว่าคงจะมาเยี่ยมชมกันเยอะๆเลยนะครับผมหากคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ไงผมขอกำลังใจหน่อยเนาะด้วยการฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมหม่อม Siam Survey ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ